โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมอีกครั้งนะครับ ดอยนะครับ ก็วันนี้เราก็มาไต่ rank กันต่อนะฮะ ก็วันนี้เหมือนเดิมครับ เราอยู่กับคุณเซฟด้วยนะฮะ มาไต่ rank Con กันครับ ตอนนี้เริ่มแดงก่อนแล้วนะ โอ้ ตอนนี้จะโดนป่วนป่าปะเนี่ย ต้องท่องไว้ว่าสมาธิสมาธิเลยนะ เวลาจะโดนป่วนป่าเนี่ย เพราะบางครั้งเราตีคีปอยู่เนี่ยเขาเดินมาเนี่ยแย่งเราแบบสบายๆได้นะ โอ้นั่นไงมาแล้วมาแล้ว ไม่ไม่ไม่ไล่ไล่ไล่อย่างเดียวไล่อย่างเดียว อืม มีแดงอยู่ อืมขอ first blood ไปละกันนะ ถึงแม้ว่าจะมาป่วนได้แต่ขอ first blood ไปละกัน ไม่คือเมื่อกี้ถ้าเรายืนตีก่อนยืนตีต่อนี่มีโอกาสที่เขาจะไอ้นี่นะกด punish และแย่งเราไปได้นะเพราะงั้นไม่เสี่ยงนะครับ ไม่ว่าจะยังไงก็อย่าเสี่ยงนะฮะ buff แรกของเรานี่สำคัญสุดๆนะ ใช่ปะ โอ้สุดยอดนะ แต่เรื่องมังกรเล็กเนี่ยสิประเด็น เราจะเปิดยังไงให้เราแบบ ยากครับ เอาไปสองอย่างเลย ไม่ถึง ไป ยี่สิบสามวิสำหรับบัฟ อืดมากตอนนี้อุ้ยอ้ายสุดๆ ยังไม่อยากให้เปิดมังกรใหญ่นะเพราะว่า อ่าเรียกว่าไง ข้างล่างเขามีสองตัวนะฮะ แล้วนาคอสเขาเพิ่งตายไปก็น่าจะเกิดแล้วด้วย ฟาร์มก่อนดีกว่า ไม่เน้นชัวร์ดีกว่านะคิดว่า เราเล่นเกมนี้นี่ ให้เพื่อนเฝ้าให้เฉยๆก็โอเคคิดว่า ยาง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 มาดีกว่ามาดีกว่า แปลงร่างเนาะ โอ้โหสุดยอด นึงไปช่วยเพื่อนก่อน อือหือ เขาได้มังกรไปนะเมื่อกี้เปิดอันติเอามังกรนะ โอ้ โอ้โห แลกกันไปนะ ดีนะครับดีนะ เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะถ้าเกิดให้วูคองได้ค่าเนี่ย ก็คือเขาพอช่วงกลางเกมเขาจะมีของไวนะครับแล้วก็ เขาก็จะช่วยแบบสร้างจังหวะไม่สร้างจังหวะเรียกทำ damage ให้ทีมได้ไม่ยากนะครับถ้าเขาเกิดนะ วงเล็บนะถ้าเขาเกิดนะ เพื่อนไปทะเลาะกันอีกแล้ว เราแยกดันนะตอนเขาทะเลาะกันเราดันดีกว่านะ อย่าไปสนใจนะ คนตีกันอ๋อมีคนมา เนี่ย ตั้งน้ำไว้ตอนนี้ แค่ถอย โอ้โห แค่ คุมมาคุมแล้วคุมแล้วถอยกัน อืม ไปครับไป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  โอ้โห โอ้โห อือหือ โอ้โหชิบหายแล้ว พลาดนะช็อตเมื่อกี้ โอ้โห แย่เลยฮะ เกมนี้ตึงแฮะ คือตัวเขาเป็นตัวแบบประเภทแต่ว่าไง stun นะพวก stun slow เอ โอ อี เยอะนะ เราอาจจะต้องแบบรอวุคงนิดนึงนะ เมื่อกี้เมื่อ ผมได้กลิ่นเหมือนปลาหมึกจะไป เล่นอะไรกับ buff เราอยู่นะ หรือเปล่านึงขอไปเช็คก่อนนะ รู้สึกไม่ไว้ไว้วางใจยังไงก็ไม่รู้โอเค เขาไปเอามา รับอยู่นะ คนนี้นี่จะโกนอย่างเดียวเลยเว้ย อือหือ อือหือ แป๊บนึง โอ้โหไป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 หนีกันหนีกัน โอ้เขามาพร้อมเลือดเต็มตลอดเลยเว้ย โอเคครับ อือหือ โอ้โห โอ้โหเกมนี้สุดตึง ตึงตึงโป๊ะเลยตอนนี้ เขาน่าเปิดมังกรอยู่นะคิดว่า อือฮึอือฮึ เป็นเป็น สุดยอดนะ อือ อุ้ย อู้ตึงเปีย เราก็มีหน้าที่เรา ยื้อไว้ยื้อจังหวะไว้ให้เพื่อนไปทำอย่างอื่นนะ ที่มีคุณค่ามากกว่าการมาบวกกับเรานะ ให้วุคงไปดันป้อมอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือตอนนี้เขาเป็นตัวของอ่าเคสใช่ไหม ขอทีเดียวเอง อือหือ แป๊บนึงนะ อู้ นี่ไงแป๊บนึงแป๊บนึงดูจังหวะดูจังหวะ อืม โอ้โห อืม อื้อหือเกมนี้ตึงแบบตึงเปี้ยะตอนนี้ อื้อหือ โอ้โหมานาหมด เอา โอ้โห โอ้โหแป๊บนึงนะ โอ้โห เชฟแข็งใจไว้โอ้โหเยอะมาก แบบไม่น่ารอด โอ้โห โอ้โห อู้ ไม่พอฮะเมื่อกี้ โอ้โหแรงมาก มีนาคอสอยู่ข้างๆนะ ตอนนี้ตึงสุด ไอ้นี้เขาเป็นของเกราะเยอะนะ เราอาจจะฟันไม่เข้านะครับ ต้องรอเราเปลี่ยนเป็นจากไอตัว spear เป็นบล็อกเคนไอมุรามาสะเนี่ย อาจจะฟันเข้านะ แต่ตอนนี้บอกเลยว่ายังไงก็คงไม่เข้านะ ต้องทำใจไว้นะ เล่นสายนี้ อืม อยู่ตรงนั้นนี่นะ โอเค แย่งได้ฮะ เอา มาอย่างนี้เลยเหรอ ปล่อยไป ไปเข้าไปเข้า ดัน ดันป้อมเดียว โอเค เรา เรามองเห็นอะไรที่ดีกว่านะ การดันบ้านเนี่ย ดีสุดนะ โอเคครับ โอ้โห นั่นแหละ เชฟมันดันบ้านไม่เร็วเท่าเราหรอก เอาตรงๆ อู้ย โอเคฮะ work กับ work โอ้ย อย่างนี้ จังหวะนี้ แย่งสิครับ จะรออะไร ไป ว้าย ขอ buff ไปก่อนนะนาคอส ตอนนี้เราตังนำแล้วฮะ เห็นตังเริ่มตันละ อาจจะไม่ต้องใช้ อ่า ตัวของ ไม่ต้องฟาร์มคีป่านะครับ ให้คนอื่นฟาร์มนะ ใครอยากฟาร์มมาเขาฟาร์ม เพราะตังหนึ่งหมื่นแล้วเนี่ย เดี๋ยวเงินมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเคฮะ เราแยกดันไปนะ ตรงกลางมันยังมีคีปอยู่ไง โดน slow เยอะมากเลย โอ้โห อือหือโหลิงสวยมาก อือหือ โอ้โหอย่างนี้ ยังไงเหลือแค่เชสตัวเดียว อันนี้กันโอ้โหเพื่อนตีป้อมแล้วคนจริงตีป้อมคนจริงตีป้อม แล้วไงตีป้อมแล้วจบไปแล้ว ต้องมันเลยขนาดนี้วะ ตอนนี้บอกเลยว่าเล่นพลาดเยอะนะครับ แต่ก็ แลกกับเกมตึงมันก็ไม่แปลกนะครับเล่นมาระดับคอนแล้วจะให้เล่นแบบค่าชิวชิวหนึ่งสิบยี่สิบห้าศูนย์น่าจะยากนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่บอกเลยว่าเล่นดุเดือดมากนะเพราะว่าในทางของเชสเนี่ยชอบมาป่วนป่านะทำให้เราแบบเดินเกมลำบากนะบวกกับ จังหวะต่างๆที่เขาเป็นทีมแบบ skill all นะแบบพวกอ่าชักหน้าอะไรอย่างงี้นะฮะ ชักหน้าพวกเปต้าพวกนี้ไอรีอะไร skill all ก็จะดีกว่านะแบบจังหวะออตอนนี้ดีอย่างที่ลิงเราต้นเกมเขาได้ไปสามตัวก่อนเนาะเรื่อง damage ที่เขาทุบออกมาได้เนี่ยแม้ว่ามันจะจำนวนน้อยแต่ว่าสามารถปิดจังหวะของศัตรูได้เยอะนะครับแบบทุบปึ๊กหายเลยอะไรอย่างงี้ไม่ต้องเสียเวลานานนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ